วันนี้ก็จะมาเจาะใจกัน
สัญญาคุณาควย
อะไรนะครับผม
พยายามครอบครัวครับดีครับ
ครับผมวันนี้จะมาเจาะใจกันทริปนี้คือมันเป็นทริปเจาะใจนะฮะจะถามว่า
ถามอะไรครับ
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับ ผู้ชายโสดกับผู้หญิงขึ้นคานนะครับผม อันนี้ต้องขอ
ทำไมมึงต้องเอาหัวข้อนี้ด้วยวะ
เพราะว่า top
คัดคัดคัด
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะ topic
เทปเดิมอยู่
นี้มันเป็น topic ที่ค่อนข้างจะรุนแรง
เทปเดิมครับห้ามคัดครับ
ในหมู่ที่ยังไม่มีผัวไม่มีเมียกันนะครับผม
สเลดดอลลี่หยุด
ขอเริ่มที่ คุณซุนแล้วกันครับ
คุณซุนครับ
ที่ไม่มีเมียมานานครับเริ่มคนแรกนะครับ
มึงไม่ต้องอ้างครับ
รู้สึกยังไงครับผม
แล้วเดี๋ยวผมไปเยี่ยวก่อน
เดี๋ยวผมเล่นดนตรีประกอบให้
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกอะไรอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยครับจบไป
จบไหมคำถาม
ต่อไปก็เป็น
อ่ะแก้วโอ้ยแก้วมึงย้อมใจก่อนพูด
งานไม่นั่งเรียงกัน
เออ
ต่อไปก็ขอคุณบ่ายแล้วกันครับอันนี้เป็นมือใหม่เลยมือใหม่
มือใหม่
เพิ่งเลิกกับแฟนได้สักพักหนึ่งครับผม
มือใหม่หัดโสดใช่ไหมหัดโสด
อะไรนะ
มึงไม่ฮะโสด
รู้สึกยังไงครับ
อ๋อ ธรรมดา
แล้วคิดว่า
ชอ บเป็นแฟนเพื่อนผมหรือ ยังไงผมจะชอบมาก
เหรอครับเขาได้มงหีใช่ไหมครับ
นะครับ แฟนเพื่อนแฟนเพื่อนหรือว่าเขาเหนื่อยนะครับเนี่ย
เมียเพื่อนผัว
เมื่อเช้าก็ยัดไข่ปลาอยู่
ดู แฟนเพื่อนนะดู
แฟนเพื่อนผัวเพื่อนชอบมาก
อัน โอ้โห ขนลุกเลยเห็นแล้วขนลุก
แรมเลยแรมเลย
อย่างนี้ขนลุกอันนี้คือชอบสไตล์นี้ใช่ไหมครับ
ชอบสไตล์นี้
ต่อไปคุณ
ชอบสไตล์แบบ เมาแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เมาคุยกับหมาอะไรเงี้ยครับชอบ
แล้วต่อไปคุณจอยครับคุณจอยรู้สึกไงครับ
มาฟับเลยจ้า
ขอหัวข้ออีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
ผู้ชายโสดกับผู้หญิงขึ้นยานใช่ไหมครับ
อ๋อ อันนี้ต้องแก้ข่าวก่อนนะคะว่าไม่ได้ขึ้นคานนะคะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้แบบว่ายังไม่ถึง30ก็เลยยังใช้คำว่าคานไม่ได้
ครับ
แค่ตอนนี้ก็ชิวๆรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน
แล้วมีคนมารักสนุกกับคุณยังครับ
ยังค่ะ
แล้วที่ดูไว้รู้สึกยังไงบ้างครับมีดูบ้าง
อ๋อไม่มีดูค่ะ
ไม่มีหัวข้อไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
แล้วถ้า เราได้แบบแฟนเป็นพ่อครัวทำบาร์บีคิวอะไรเงี้ยจะโอเคนะ
มีสวนไร่มีสวนผักอยู่ประมาณ10 กว่าไร่
คือ
สวนยางอะไรอย่างนี้พอไหวไหมครับ
เขาปิ้งย่างเนี่ยค่อนข้างจะโอเค
พกถุงยางไปทำงานมีดูมีคุ้มมี
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ยากันแตกในท้องฉุกเฉินอะไรพวกนี้ครับผม ใครหยิบขึ้นมาก็นึกว่าเป็นเซลล์ขายถุงยางอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณรู้สึกยังไงครับผมชอบไหมฮะชอบไหม
อ๋อ ในส่วนนี้คือไม่ขอออกความคิดเห็นดีกว่านะคะ
ครับ
ตอบแบบดารามาก
ขอ ให้ได้กันก่อนแล้วค่อยว่ากันใช่ไหมครับ
และ
ตอบแบบดารา
คือตอนนี้
ให้เลิกกันก่อนดีกว่า
อ้ำจะตอบคำถามที่เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ยังไม่อยากพูดใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่อย
ว่าอ้ำไม่ถ่ายค่ะชุดว่ายน้ำ
ากจะพูดอะไรมาก
ครับ
ก็ให้จบไปประเด็นนี้
โอ้นี่มึงพูดไม่มากเลยนะครับพูดอยู่คนเดียวเลยครับ
ต่อไปนะครับขอเชิญคุณสาสีครับ
พี่จอย
เอาลงเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ครับได้แล้วแต่ถนัดเลยครับผม
ทำไม
จอยยังไม่เพลงนี้เลย
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไง
ชิวๆน่ะ
พักเบรกโฆษณาแค่ครู่เดียวครับตึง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  คุณทำให้